เพื่อนส่งข้อความขอยืมเงินมาขอเรื่องต่างๆเราควรจะตัดสินใจให้หรือไม่ให้ โดยดูยังไงได้นะครับ คำตอบเป็นอย่างนี้ครับปกติมีคนทักมาสิ่งแรกที่เราต้องตรวจก็คือโปรไฟล์ของเขานะครับว่าเอ๊ะเขาเป็นใครใช่คนที่เรารู้จักหรือเปล่าเราเป็นคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์หรือเปล่านะครับบางที เพื่อนของเขานะ friend ที่เขามีอยู่กับ friend ของเราถ้ามันเป็นกลุ่มเดียวกันก็มีแนวโน้มที่จะ เป็นเพื่อนของเพื่อนหรือเป็นเพื่อนของเราได้หรือนะครับ action ต่างๆที่เขาทำเขาโพสต์เรื่องอะไรเขาคอมเมนต์ในในโพสต์ไหนบ้างนะครับอันนี้ถ้าเราไปอ่านดูสักนิดหนึ่งเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อเขาเขาใช่คนที่เราเราคิดว่าใช่จริงๆหรือถ้าเป็น อะไรที่เราไม่รู้จักเลย friend ร่วมกันก็แทบไม่มีเลยนะครับหรือเอ่อเอ่อเป็น account ใหม่เอี่ยมไม่เคยเปิดมาก่อนไม่เคยทำอะไรเลยอันนี้น่าต้องสงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่เข้ามามีประสงค์อะไรไม่ดีกับเราหรือเปล่าแต่ถ้าเราตรวจโปรไฟล์เขาแล้วตรวจเพื่อนเขาตรวจ action ที่ผ่านมาแล้วเรามั่นใจว่าเขาเป็นคนที่เรารู้จักเราก็อาจจะมีปฏิสัมพันธ์ต่อกับเขา ได้นะครับ
Okay.
ก็อาจจะมีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิด Account ของเพื่อนเป็น Account ของเพื่อนเราจริงๆนะครับเราคงไม่ได้เริ่มด้วยว่าเขาขอยืมเงินเราให้ยืมเงินเลยเหมือนกับเวลาเราเดินเจอเพื่อนของเรานะครับเขามาขอยืมเงินเราเราคงไม่ได้ให้เงินยื่นเงินให้เลยแต่เราคงต้องถามสารทุกข์สุขดิบเขาเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรจริงไม่จริงแล้วก็ช่องทางการส่งนะครับก็สำคัญมากว่าเป็นช่องทางที่น่าเชื่อถือถูกต้องหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีเพราะสมัยนี้ก็มิจฉาชีพก็มาในหลากหลายรูปแบบนะครับ